สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่
สะพานปลาค่ะ
หรือกันที่เรียกของคนแถวนี้ว่า
Fish Bridge Fish Bridge Fish Bridge ค่ะ
<laughs> ปะเราก็เป็นสะพานที่แบบสวยมากเลยนะ เป็นสะพานที่แบบว่า ชาวประมงเขาจะเอาปลาขึ้นฝั่งมาค่ะ
โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ
ณตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หัวสะพานปลากันแล้ว
ค่ะ แล้วตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดูวิถีชีวิตของคนทะเลกันนะคะ
อยากจะไปทะเลฉันนั้นอยากจะไปทะเล
ตามมาเลยค่ะ
อยากจะไปทะเลเหลือเกิน เดินไปเดินเล่นชายหาดเดินไปโดนเปลือกหอยบาดเลือดฉันก็สาดลงท้องทะเลแย่แย่
ลุงทำอะไรครับ ลุงเองครับจับปลาหมึกหรือทำอะไรอะครับ
แต่ก็มีความสุขเพราะฉันได้มาเที่ยวทะเล
มาดูหน่อย ไม่ ปลาอะไรอะครับ
ตอนนี้อยากได้เปลเหลือเกิน
จับเต่า
ขึ้นกับต้นมะพร้าวใหญ่นอนเอานอนให้ลมมันไกวแล้วฉันก็หลับฝันดีเย่เย่ โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีคราม
ณตอนนี้เราก็อยู่ปลายสะพานปลา เพื่อนคนไหนอยากจะมาเที่ยวสะพานปลาแห่งนี้ก็มาได้เลยอยู่ที่สัตหีบที่นี่นี่เอง
ใช่ค่ะ สัตหีบของเราอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพ
ค่ะ
ก็เพื่อนๆอยากมา อยากมาสัมผัสบรรยากาศคลื่นลม ได้ยินไหม
ขึ้นลม ฟังเสียงมันจะ อบอุ่นมากเลยค่ะ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก
คลื่นลมที่นี่สวยมากๆ จริงๆ จริงๆ จริงๆ
ใช่ค่ะ รับรองรับประกันแน่นอน ใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศของทะเล ทะเล ทะเล เชิญที่นี่ได้เลยนะคะที่
สะพานปลา
อำเภอ
สัตหีบ
จังหวัด
ชลบุรี
อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ
ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ลอยอยู่ใน ทะเล Yeah.